ปัญหาโลกแตก อันนี้
อืมปัญหาอะไรครับ
อายุ สามสิบ เป็นมนุษย์เงินเดือนลงทุนอะไรดี
อ๋อโอเคก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นที่หลายๆคนคิดและสนใจกันอยู่นะว่ามันก็มาถึงโลกยุคที่หลายๆคนก็บอกว่าไม่ลงทุนไม่ได้
อืม <chuckles>
เอองั้นเรามาดูที่ว่าถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนอายุแถวๆสามสิบเนี่ย
ครับ
ถ้าจะลงทุนมันลงทุนอะไรกันบ้างลงทุนอะไรดีล่ะครับ
อืม
อืมครับเป็นประเด็นที่รู้สึกเป็นประเด็นที่ถกกันอยู่ในหลายๆเพจแล้วกันนะเรื่องนี้
ก็เยอะครับ ไอ้ อันเนี้ยผมก็เคยเป็น แต่ผมไม่ได้เป็นตอนอายุ สามสิบ ไง ผมนั่งคิดตอน ยี่สิบ กลางๆไง ทำอะไรดีวะ <chuckles> เออ <chuckles>
เนอะ <chuckles> อ่ะวันนี้มาวิเคราะห์กันดูว่าจริงๆแล้วมนุษย์เงินเดือนแถวๆสามสิบเนี่ยควรลงทุนอะไรดีนะครับ
ครับ
งั้นก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็แชร์ไปเยอะๆนะครับ หรือใครมีเพื่อนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ส่งไปให้มันดูฮะ
อืมนะครับโอเคครับอ่ะมาดูคุยกันข้อแรกไม่ว่าวัยไหนก็ตามมันนะ
ครับ
ถ้าจะพูดถึงคำว่าลงทุนเราต้องมาคิดก่อนว่าก่อนจะลงทุนอะไรหากันก่อนจะลงทุนไปทำไม
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ ก็อยากมีเงินเพิ่มอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆอ่า
เออแล้วตอบแนวแนวนี้มันเล่นหุ้นทำไมเนี่ยก็ดีกว่าฝากแบงก์อะเอาจริงไม่ได้ดีกว่าฝากแบงก์เสมอไปนะมึง
<laughs> คือฝากแบงก์เงินยังอยู่
<chuckles>
แต่ถ้าลงผิดเนี่ยเงินหายหมดนะเว้ย
เออไว้ต้องเข้าใจก่อนนะมึงจะซื้อกองทุนรวมจะซื้อบิตคอยน์จะทองคำใช่ปะจะอะไรก็ตามแล้วแต่คำถามอยู่ตรงนี้แหละมันจะลงทุนไปทำไมลงทุนเอาเงินไปใช้เพื่อเรื่องอะไรและเมื่อไหร่คิดก่อน
อืม ใช่ครับ อืม
งั้นพอคิดเสร็จเราค่อยมาหาสินทรัพย์ที่จะลงทุนเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินทีนี้เป้าหมายทางการเงินไปคิดต่อนะมันควรต้องหาเป้าหมายชีวิตก่อนหาไลฟ์สไตล์ก่อน
อืม
จะใช้ชีวิตยังไงในอนาคตเพื่อจะลงทุนให้มันไปตอบโจทย์ตอนนั้นแหละควรต้องเสี่ยงสูงคุณควรต้องเสี่ยงต่ำบางเรื่องเสี่ยงสูงไม่ได้ไม่ลงทุนก็ไม่ได้แต่เสี่ยงสูงไม่ได้นะการลงทุนบางเรื่องบางเรื่องเสี่ยงสูงเถอะพี่เพราะถ้าไม่เสี่ยงสูงไม่บรรลุเป้าหมายแน่องค์ประกอบถึงต้องรู้เช่นสมมุติสมมุตินะว่าจะลงทุนลงทุนเพื่ออะไรลงทุนเพื่อเตรียมเงินแต่งงานเมื่อไหร่อีกสามปีข้างหน้าอ่าลงทุนได้ไหมได้พี่แต่เสี่ยงสูงได้ไหมล่ะถ้าเรื่องเสี่ยงสูงคราวนี้สามปีข้างหน้าต้องเปลี่ยนจากแต่งงานเป็นหนีตามมาละมึง <chuckles> เพราะระยะสั้นนี่ไม่มีใครควบคุมได้ถูกปะว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้นบอกเอ้ยไปเรียนเรื่องกราฟเลยนี่เราก็เปิดสอนเรื่องกราฟเรื่องกราฟช่องนี้ก็สอนไม่ใช่ใช่ปะอ่านกราฟเทคนิคหุ้นเอากราฟไปใช้ใน Forex ก็ได้คริปโตก็ได้นี่ครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับที่มันเก่งแล้วรอดได้นะบอกให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเจอบอทเล่นงานเนี่ยมือกราฟอันดับหนึ่งประเทศไทยอย่างเสี่ยป๋อมยังลบเลยพี่
อืม ใช่ แล้วอันนี้ผมบอกเลยนะว่าคือเพิ่งเรียนมาเนี่ยมันร้อนวิชานะ <laughs> ร้อนวิชาถ้าแต่แต่ว่าในความเป็นจริงคือในปีสองปีแรกของการลงทุนเล่นหุ้นหรือเล่นไป
บางทีเนี่ย
เล่นสายเทคนิคนะครับ เราไม่ต้องหวังเลยว่ามันจะกำไรหรือรวย เพราะว่าเราจะต้องโดนตลาดสั่งสอนอีกดอกหนึ่งก่อน
อืมแน่นอนคือเรียนเสร็จต้องไปเจอประสบการณ์จริงเพราะฉะนั้นเราเขียนให้ชัดเจนตั้งเป้าหมายชัดเจนเรื่องที่จะใช้มันจำเป็นไหมเงินที่จะใช้ในอนาคตมีเวลานานพอไหมถ้าเวลาสั้นเกินไปลงทุนเสี่ยงไม่ได้นะครับแต่ที่ก็บอกว่าลงทุนต้องมีเงินเย็นต้องมีเงินเย็นอ่ะต้องเข้าใจก่อนนะว่าไอ้เย็นที่ว่ามันเย็นได้นานแค่ไหน
ครับ ไปแลกเงินญี่ปุ่นไปก่อนแล้วกัน
เออ
<laughs>
เงินเย็นไม่ใช่เงินเย็น
<laughs>
งั้นสิ่งที่ต้องคิดเรื่องการเงินคือการลงทุนนี่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มาหลังนะ
ครับ
มาทีหลังจากการวางแผนการเงินยังต้องวางแผนการเงินก่อนวางเสร็จเงินแรกที่ต้องมีเงินบริหารความเสี่ยงต้องมาก่อนเลยพี่
อืม อืม
อายุโซนแถวสามสิบมาไม่ว่าจะโสดหรือมีลูกแล้วก็ตามนะแต่งั้นบริหารความเสี่ยงมาก่อนแล้วเช่นเรื่องอะไรครับป่วยอย่าหมดตัวนะมึงประกันวางไว้เรียบร้อยก่อนตายครอบครัวอย่ามีปัญหาอย่าเดือดร้อนนะเอาวางไว้เรียบร้อยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉุกเฉินเงินกองทุนฉุกเฉินควรต้องมีไหมอย่างน้อยสักหกเท่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเพราะในบ่อยครั้งหลายหลายคนแม้กระทั่งตัวผมเองนะในอดีตผมก็คิดคล้ายๆแบบนี้แหละตอนที่ยังไม่มีความรู้ทางการเงินพอคิดถึงคำว่าการเงินก็คิดถึงเรื่องลงทุนเป็นเรื่องแรกนี่แหละเล่นเมื่อก่อนลงทุนอะไรหุ้นก็เปิดตั้งแต่นู่นอายุสามสิบเหมือนกันทองคำก็ซื้อตอนอายุแต่แถวสามสิบกว่าแต่ละสามสิบกว่าสี่สิบก็ซื้อทองคำเหมือนกันนะซื้อทองคำแท่งแล้วตั้งหุ้นและทองคำแท่งในตอนลงทุนตอนต้นไม่ต้องห่วงพี่ขายขาดทุนทั้งคู่ทำไมถึงขายขาดทุนทองคำยังขายขาดทุนแต่พี่บอกขายขาดทุนตอนนั้นซื้อทองคำแท่งจำได้นะมันลงจากประมาณ สองหมื่นหกพัน ยุคนั้นอะลงมาเหลือ สองหมื่นสามพัน อ่ะพอลงเหลือ สองหมื่นสามพัน ก็มีคนยุเอาที่เอาไหมนี่เหลือ สองหมื่นสามพัน ถ้ากลับไป สองหมื่นหกพัน กำไรเท่าไหร่เราซื้อทีนะสีทองคำแท่งยุคนั้นแท่งขั้นต่ำสิบบาทซื้อทั้งแท่งซื้อเสร็จสับเรียบร้อยผ่านไปไม่กี่เดือนเดือดร้อนเรื่องเงินจริงจะใช้แค่ไม่กี่หมื่นเองแต่ทองคำมันต้องขายทั้งแท่งไงจะเอาไปจำนำก็ไม่กล้านะมึง <laughs> ใช่ไหมมีสิทธิ์ไปทั้งแท่งไงใช่ปะ ก็เลยต้องขายทั้งแท่งทองคำแต่แล้วลงจาก สองหมื่นสามพัน มาเหลือ สองหมื่น เรียบร้อยพี่ต้องการใช้เงินแค่ สามหมื่น ขายทองคำแท่งสิบบาทขาดทุนไป สามหมื่น งั้นถ้าจะลงทุนเราจึงต้องมีกันสำรองฉุกเฉินของเราเอาไว้ก่อนแล้วถึงก็ไปคิดว่าจะลงทุนอะไรดีพอลงทุนอะไรดีลงทุนอะไรที่ตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินเราบ้างอ่ะเช่นบางคนว่างั้นอายุสามสิบควรลงทุนสั้นหรือยาวก่อนดีถ้าคิดถึงลงทุนถ้าการเงินฉุกเฉินสำรองได้เพียงหกเดือนนะควรลงทุนระยะยาวก่อนเลยคิดถึงแผนการเงินระยะยาวก่อนเลยบางคนอายุน้อยๆคิดยาวทำไมพี่บอกก็อายุเวลาเยอะๆเราเลยมาคิดยาว <laughs> ห้าสิบจะคิดอะไรยาวแผนการลงทุนอะไม่มีแล้วถูกป่ะอีตอนสามสิบเนี่ยต้องคิดการลงทุนยาวๆเพราะเวลายาวๆมันมีเวลาพอที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงได้นะ
ใช่ครับ เวลาเราไปเจอลูกค้าที่อายุเยอะ ๆ เนี่ย ห้าสิบหกสิบ เนี่ย โอ้โฮ ทุกคนแบบเซ็งกันหมดอะ ตายแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่คิด
นี่จะลงทุนอะไร ใช่ไหมหกสิบบอกลงทุนจะลงทุนเพื่อการเกษียณเกษียณอะไรพี่พรุ่งนี้มึงเกษียณแล้วลงทุนอะไรแล้วล่ะตอนนั้นใช่ไหม
เออ
คือบางคนพอเดินทางไปถึงห้าสิบปลายปลายหกสิบถ้ายังไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมเงินแต่เอาไว้เลยอ่ะแล้ววันนั้นอ่ะแผนคือหางานทำต่ออย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
นี่อะไรหรือวันอาทิตย์พอตอนสามสิบวางตอนนี้ก็คิดจะวางวางเอาเร็วอีกใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
วางเสร็จเอาเงินมาใช้เร็วๆเลยงั้นก็เลยไปลงทุนเสี่ยงกันสูงๆกะว่ากำไรกันเร็วๆบางคนก็ตั้งโจทย์แบบชนิดว่าโจทย์น่าสนใจโจทย์สวยงามสีชมพูเลยพี่มีอยู่สามหมื่นทำไงดีให้ได้กำไรวันละ
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮื
วันหนึ่ง สามพัน ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ เดือนหนึ่ง เก้าหมื่น จากต้น สามหมื่น ถูกไหม <laughs> ตื่นแต่พี่ <laughs> อย่าไปฝันเลย
ห้าเปอร์เซ็นต์ยัง
ไม่มี
ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ยังยากเลย <chuckles>
โอ้ยเชื่อได้ไหม มันคือระดับไหนในโลก มันก็ต้องมีศัพท์คำว่า stop loss ก็แปลว่ามันมีสิทธิ์ขาดทุนได้ทุกวันแหละ ถูกไหม
ใช่ครับ
เก่งกำไรส่วนใหญ่ขาดทุนบางส่วน ไอ้ที่เขาเก่ง ไม่มีหรอกคำว่ากำไรทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหรอกพี่ ฉะนั้นคิดก่อนว่าการลงทุนเนี่ยลงทุนไปเพื่ออะไร สมมติคิดเรื่องเรื่องไกลๆเรื่องยาวๆก่อน
ฮะ
ถ้าจะลงทุนนะ คนมนุษย์เงินเดือนวัยสามสิบ ความจริงเรื่องแรกก่อน เงินมีใช้อยู่แล้วจากการทำงานถูกไหม
อ่ะ ถูก
อ่ะเมื่อเงินมีใช้จากการทำงาน แผนการลงทุนเพื่อเอาเงินมาใช้ไม่ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาเงินจากการลงทุนมาใช้ในระหว่างที่ยังมีรายได้จากการทำงาน ควรต้องลงทุนเพื่อเอาเงินมาใช้ในตอนจำเป็น แล้วตอนไหนจำเป็นล่ะ ก็ตอนที่ไม่มีรายได้จากการทำงานแล้วไง ซึ่งมันมีสองช่วง รายได้จากไม่มีจากการทำงานสองสถานการณ์ใช่ไหม
ใช่
สถานการณ์ใหญ่ๆนะ สถานการณ์แรกคือตกงานไง
อืม ครับ
ตกงาน สถานการณ์ที่สองคือเกษียณ ถูกไหมหกสิบจะไม่มีคนจ้างแล้ว
ครับ
หกสิบห้าไม่มีคนจ้างแล้ว แล้วแต่
โอ้โฮ สี่สิบ สี่สิบห้า นี่ก็ลำบากแล้วครับ
เออถ้าตกไปเรื่องตกงานใช่ไหมทีนี้ฝั่งตกงานเงินที่เตรียมสำหรับเผื่อสำรองตกงานเงินนี้เขาเรียกว่าเงินฉุกเฉินหรือ emergency cash ไอ้ก้อนนี้อย่าเสี่ยงพี่ลงไว้ปลอดภัยปลอดภัยหน่อยเงินฝากแบงก์สลากออมสินสลากธกสสลากอาคารสงเคราะห์ whatever แล้วแต่เอาที่แบบที่คำนวณมูลค่าได้ว่าวันนั้นมีเท่าไหร่แน่ๆเช่นฝากไว้สลากออมสินห้าแสนไม่ต้องประเมินได้ยุ่งยากมีไม่ต่ำกว่าห้าแสนแน่ๆมันอยู่แถวนั้นแหละใช่ปะเออถ้าจะมากกว่านั้นก็คือโชคดีมาเลยรางวัลที่หนึ่งเลยมึง
ใช่ อา ก็อย่างระหว่างนั้นก็ถูกประปราย ร้อยห้าสิบสามร้อยอะไรก็ว่าไป
เออถูกไปเรื่อยๆ เออเห็นไหมงั้นเวลาฉุกเฉินเรารู้ว่าไอ้มันอยู่ตรงนั้นห้าแสนถอนได้ถอนได้เวลาที่ตกงานขึ้นมา
อา
งั้นการวางแผนเพื่อเพื่อเรื่องของฉุกเฉินเผื่อตกงานอ่าไม่แนะนำว่าต้องลงทุนกันแบบเสี่ยงหลักการไม่ควรส่วนยาวๆไว้เผื่อสำรองจำเป็นตอนไหนจำเป็นตอนที่อาจจะไม่มีรายได้อีกต่อไปแล้วก็คือช่วงที่เกษียณตรงนั้นละแผนลงทุนระยะยาวก็จะซึ่งแผนนั้นจะต้องมีวินัยครับมีความรู้เวลามีทั้งวินัยและความรู้มันจะช่วยให้เงินลงทุนได้อยู่ยาวขึ้นนะบางคนที่ขาดความรู้วินัยอะพอมีแต่เพราะขาดความรู้วินัยเลยหายก็มีนะ
<chuckles> เจอเยอะ
เออใช่ไหม
เจอเยอะ เจอประจำ <chuckles>
เช่นสมมติพี่ลงทุน ดี ซี เอ กองทุนรวมใช่ไหม
อือฮึ
รู้ไหมเวลาตอนขึ้นนี่ ดี ซี เอ ทุกเดือนแล้วนะใส่ทุกเดือนชอบชอบพอร์ตเขียวใส่แม่งทุกเดือนเลยเออ
<chuckles> ดอยสูงเลย <chuckles>
กองทุนมันลงกองทุนมันลงติดแดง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 ไม่ซื้อหยุด ดี ซี เอ ไว้ตกใจ
ต้องถัวลงมาสิ ดี ซี เอ็กซ์ มันก็กลับไปให้มันลงมา
โอ้ยต่อ คือถ้ามีความรู้ไอ้ตอนลงอะกองทุนรวมเป็นจังหวะที่ต้องซื้อเพิ่มซื้อถัว
ใช่ครับ
เห็นไหมถ้ามีความรู้แต่เพราะขาดความรู้เลยตกใจ
โอ้โฮ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นหุ้นได้ไหมครับ เพิ่งเจอมาเลยเนี่ยการบินไทยลงมาเหลืออยู่
เออ
หกสิบ ผมบอกซื้อเลยมึง ซื้อเลยมึง ตอนนี้แหละ เก็บเลย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เออ
ไม่ยอมเก็บ แล้วก็มาบ่นผมตกรถ ผมว่า อ้าว เรื่องมึงนี่ <laughs> <chuckles>
คือถ้าเราเป็นการลงทุนระยะยาวทั้งหลายเนี่ยที่ลงทุนระยะยาวต้องมี ดี ซี เอ ถัวก็ถัวตอนไหนคือแพงก็ซื้อถูกก็ซื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นการลงทุนถ้าเกิดพอยาวปั๊บเนี่ยเขาบอกไอ้ที่เสี่ยงสูงก็เริ่มลดความเสี่ยงลงนะอ่ะสมมุติโชว์ให้ดูแบบนี้นะครับผมไปดูผมแชร์หน้าจอกองทุนรวมไปดูครับอ่านะอ่านี่คือผลตอบแทนกองทุนรวมย้อนหลังนะย้อนหลังต้องบอกก่อนนะอย่าเห็นว่ามันผลตอบแทนเฉลี่ยสูงแล้วโดดใส่เลยนะพี่ต้องไปหาความรู้หาข้อมูลก่อนมันเหมาะกับเป้าหมายทางการเงินเราหรือไม่นะครับ
ครับ อือฮึ
อดีตคืออดีตนะครับเราลงทุนไปในอนาคตนะครับไม่ได้ซื้ออดีตโอเคไหมเดี๋ยวเราดูแบบนี้นะครับสมมุติอย่างกองหนึ่งกองแรกกองแรกไหมชื่อ เอ็ม บี ที ขีด จี เนี่ยนะครับถ้าเราลงระยะยาวๆเป็นไงครับนี่คือเฉลี่ยย้อนหลังยี่สิบปีผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีที่ เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดกองทุนหุ้นเริ่มตกลงมาเยอะแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมเฉลี่ยย้อนหลังสิบห้าปีที่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาดูย้อนหลังหนึ่งปีเป็นไงพี่
<chuckles>
นะครับลบ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกป่ะ
จะช็อกตาย
ใช่ไหม
<chuckles>
สั้นๆตายเห็นไหม
อืม
สั้นๆหน้ามืดเลยถูกไหมเฉลี่ยย้อนหลังสามปีก็เฉลี่ยแค่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะแต่ถ้าถือเอายี่สิบปีเนี่ยคือ
ครับ
เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่มาหักถัวเฉลี่ยเพราะหนึ่งปีนี่ติดลบซะ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วนะเหลือกองนี้เป็นไงครับหนึ่งปีติดลบยี่สิบเอ็ดแต่ถ้ายาวๆ เก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบปีใช่ไหมเฉลี่ยต่อปีเห็นไหม
ครับ
แล้วแผนการลงทุนจึงต้องรู้เข้าใจก่อนว่าไอ้สินทรัพย์ที่เราไปลงทุนเนี่ยถ้าจะเอากำไรกันสูงๆเนี่ยสูงๆไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าในระยะยาวสิบห้าปียี่สิบปีเจ้าสูงๆนะต้องเข้าใจว่าสั้นๆมีสิทธิ์โดนแบบนี้นะพี่นะและสั้นๆจะโดนแบบนี้ถ้าถือยาวมีสิทธิ์รอดมาเจอแบบนี้ได้งั้นต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติของสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนระยะสั้นมีโอกาสเจออะไรแต่ยาวๆน่าจะเป็นยังไงนะครับงั้นพอเราเลือกวางแผนการลงทุนระยะยาวเราจะพบว่าสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงเช่นกองทุนรวมหุ้นทั้งหลายลงได้ไหม
ลงได้
เริ่มได้แต่ถ้าสมมติพี่คนนี้อายุสามสิบจะลงทุนเพื่อเตรียมเงินไว้แต่งงานถูกไหมสมมติปีที่แล้วถูกไหมเตรียมเงินจะแต่งงานเอาวางวิ่งกองทุนรวมหุ้นเลยกาเป็นไงจะได้จากหรูๆไปเลยถูกไหมเป็นไงราคานี้จากโรงแรมกูจะเหลือศาลาประชาคมแล้วเหมือนกันนี่
โอ้ เอ่อ ยิ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ด้วย คือแม้กระทั่งคนมีความรู้นะครับ ยังเลือกกันไม่ค่อยถูกเลย
เออครับงั้นเลือกกองทุนให้ถูกประเภทก่อนว่าเป้าหมายทางการเงินของเราเนี่ยสินทรัพย์ประเภทไหนเหมาะเช่นแม้กระทั่งกองทุนรวมเนี่ยประเภทไหนถึงจะเหมาะกับเป้าหมายทางการเงินไม่ใช่กองทุนทุกประเภทพี่กองทุนเนี่ยมันมีแบ่งโอ้ยกี่ร้อยกองประเทศไทยแล้วก็แบ่งเป็นกองทุนลงในหุ้นกองทุนลงในตราสารหนี้กองทุนลงในพันธบัตรนะกองทุนลงในทองคำกองทุนลงในน้ำมันก็มีพี่กองทุนลงในอสังหาก็มี
ใช่ครับ ลงในหุ้นอย่าง
เออ
เจ็ดนางฟ้าก็มี
เออ
ผสมก็มี
เป็นหุ้นหุ้นเฉพาะประเภทอีกใช่ปะกองทุนหุ้นใหญ่ในประเทศกองทุนหุ้นเล็กในประเทศกองทุนหุ้นกลางในประเทศกองทุนหุ้นยุโรปหุ้นจีนหุ้นอินเดียหุ้นตลาดเกิดใหม่ตลาดจะไปเกิดแล้วอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็ เอ่อ กองทุนเนี่ยผมขำมากเลย ไอ้แอปดำที่เปิดเมื่อปีที่แล้วครับ ที่ซื้อกองทุนต่างประเทศได้
เออ
เปิดมาได้เดือนเดียว มีกลุ่มในเฟซบุ๊กโผล่มาเลยครับ ชื่อกลุ่มว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์
อืม รวมเลยครับ
ชาวดอยดำ <chuckles>
เพราะในหนึ่งปีระยะสั้นมันมีสิทธิ์ได้อยู่แล้วที่เจอดอยแบบนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจเลยว่างั้นเพราะเราเลือกก่อนเลือกสินทรัพย์เลือกให้สอดคล้องเป้าหมายงั้นเป้าหมายต้องมาก่อนไงทำเพื่ออะไรแล้วต้องการเงินเท่าไหร่แล้วเราก็ไปคำนวณว่าเราต้องรู้วิธีคำนวณอย่างนี้พี่นิกครับนี่
อืม ครับ
ต้องรู้วิธีคำนวณดอกเบี้ยทบต้นไม่รู้วิธีก็เล่น Excel เป็นไหมล่ะก็ผูกสูตร Excel ครับไม่รู้วิธี Excel ก็ไปดูวิธีการใช้พวกแอป Financial Calculator ซึ่งพวกเราเคยมีสอนไว้ในคลิปแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวผมแปะ
เออมีมี
ลิงก์สอนเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากจะไปคำนวณเล่นกัน
อืมนะครับทีนี้พอเราคำนวณเป้าหมายไกลๆเสร็จเราจะต้องทำไงครับอายุ สามสิบเนี่ยต้องมีแผนการเงินระยะสั้นไว้ด้วยนะไว้รองรับระยะสั้นเช่นเงินฉุกเฉินเผื่อตกงานก็ต้องกันไว้ด้วย
อือฮึ
นะเออเผื่อตกงานหรือเผื่อฉุกเฉินต่อให้ไม่ตกงานก็มีฉุกเฉินได้ใช้นะไม่ใช่เรื่องตกงานเรื่องเดียวนะบางคนบอกเฮ้ยเราอยู่ราชการไงเราไม่ต้องมีเงินฉุกเฉินก็ได้บอกถูกต้องราชการไม่ตกงานแต่มันมีฉุกเฉินอย่างอื่นนะมึงอยู่ๆตื่นมาแล้วเสียงรถมันดังแปลกๆอ่ะ
เออ ราชการถ้าอายุยังน้อยอะไม่เท่าไรหรอกครับ แต่ว่าถ้าอายุเยอะแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยเสียวสันหลังนะ
เนี่ย
<chuckles>
ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะในอนาคตเหมือนกันถูกไหม
เริ่ม เริ่มเห็นแล้วครับว่า เริ่มโดนโละออกกันแล้ว
เออจะเริ่มมีราชการก็ลามปามไป <laughs> มีรีดไขมงไขมันเมื่อในอนาคตใช่ปะแต่โอเคมาถึงแม้งานเราจะมั่นคงแค่ไหนเงินฉุกเฉินยังต้องมีอยู่ดีเพราะมันยังมีเรื่องที่คาดไม่ถึงได้ในทางการเงินอยู่ดีเชื่อสิอยู่ๆมือถือแม่งแฮงเข้าแอปแบงค์ไม่ได้แล้วก็บอกว่าอ๋อรุ่นนี้อัปเดตไม่ได้แล้วเอาไงกัน
เออ ครับใช่ อือฮึ โอ้โฮ ไอ้เนี่ยผมเจอมากับตัวเลยเรื่องมือถือเนี่ย ใช้มาดี
ใช่ไหม
ๆ อยู่ ๆ ไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย งานงอกเลย <chuckles>
ใช่ไหมแล้วทำไง
เออ
ซ่อมไม่คุ้ม
ซื้อใหม่สถานเดียว
ไงถูกไหมแล้วรุ่นใหม่เท่าไหร่แล้วมึงตอนนี้ใช่ปะ
เออ
แท็บลงแท็บเล็ตเป็นไงเราต้องบางคนต้องใช้งานเปิดจอหุ้นเปิดเจอกองทุนทำงงทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออยู่ๆพี่เขาเกเรดื้อขึ้นมาคิดไว้ก่อนไหมล่ะมันจะดื้อวันไหนอ่ะ
อืม
ผมเราไม่รู้ถูกไหมก็เลยต้องมีเงินฉุกเฉินไว้ถูกไหม
ใช่ครับ
ตื่นมาทีวีที่บ้านเนี่ยถูกไหมอยู่ๆมันเปลี่ยนจากทีวีเป็นวอลเปเปอร์
อือฮึ
ไม่มีภาพมีแต่ตัวมันนิ่งอยู่ทำไงถูกไหม
<chuckles>
ก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเครื่องซักผ้าถูกไหมมันจะกลายเป็นอะไรแล้วล่ะตอนนี้ถูกไหมอยู่ๆไม่หมุนทำไงถูกไหมตู้เย็นกลายเป็นฮีเตอร์ถูกไหม
คือ มันจะมีบางทีก็อยู่ ๆ ก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็มีเหมือนกัน
เออใช่ไหม
เซ็งหัวหน้าอยากลาออก กูออกเลย
ออกเลยแต่ดูยังเงินฉุกเฉินมีเท่าไหร่
ไม่มี นี่ผมเพิ่งด่าเพื่อนผมไปคนหนึ่งเนี่ย
เออ
<chuckles>
เดี๋ยวคือคือลาออกใช้อารมณ์ถูกไหมแต่จะกินจะอยู่มึงใช้ตังค์
อืม หนังชีวิตเลยอะ
ใช่ไหมฉันต้องเข้าใจตัว
ดีนะ โชคดีนะผมเบรก เบรกเพื่อนผมอยู่เนี่ย รอบเนี้ย
นะครับ
<chuckles>
งั้นระยะสั้นเลยต้องมีเงินฉุกเฉินเขาบอกโอเคถ้าใจสวยงามนะอย่างน้อยสักสามถึงหกเท่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนถ้างานมั่นคงมากก็สามเท่าก็ได้แต่ถ้าเป็นเอกชนทั่วไปแนะนำตั้งหกเท่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเพราะว่าบริษัทที่ดูแข็งแรงดูมั่นคงไอ้บริษัทมันมั่นคงแหละแต่เราอาจจะไม่มั่นคงนะมึง
อืม
เออเขาอยู่แต่เราไม่อยู่ไง
อา ง่าย ๆ เลยเนี่ย คลิปลงต้นปีนี้พอดี ไอ้พวกหุ้น
ที่
เจ็ด นางฟ้าอะครับ พวกบริษัทเทค พวกกูเกิล หรืออะไรพวกเนี้ย
เออ
Apple Facebook อะไรอย่างเงี้ย ปลดพนักงานกันอยู่เนี่ย
เออนะปลดกันแล้วเดน่านะแบงค์เบิ้งในประเทศไทยก็ชอบไม่ปลดก็ปลดกันนะครับแบงค์ที่อเมริกาซิตี้แบงค์ปลด สองหมื่น คนอ่ะใช่ไหม
อ๋อ
มันเยอะสถานการณ์ตรงนี้เราจึงมีเงินฉุกเฉินไว้แล้วบางคนโอ้โหหกเท่าค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายต่อเดือนเลยพี่นี่ป้าแม่งเงินเดือนสามหมื่นทุกวันก็ใช้สามหมื่นได้เลยมึง หกเท่าแสนแปดแล้วจะกันเมื่อไหร่ครบละ
<chuckles> อืม
แล้วก็กันแหละพี่สะสมไปเรื่อยๆถูกปะ
ครับ
คือไม่จำเป็นจะต้องกันฉุกเฉินครบแล้วค่อยลงทุนนะโอเคป่ะทยอยก็ได้พี่เช่นสมมติว่าประกันก็ซื้อกันไป สองหมื่น สามหมื่น ซื้อกันไปการเงินฉุกเฉินเนี่ยไว้สะสมไว้สักเดือนละ สองพัน สองพัน ก็ใส่ไปถูกไหมคันมือมากแบบ ดี ซี เอ กองทุนไปสักห้าร้อยพันต่อเดือนก็เอาก็ได้
อืม ทีละนิดทีละหน่อยครับ
ถูกไหม แล้วเราไม่รู้ว่าไอ้ฉุกเฉินจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
อืม
จะกันให้ครบบางทีประกันนั้นมันไม่อยู่อ่ะใช่ไหมสะสมไม่ได้ห้าหมื่นเป็นไง เอ็กซ์ ยี่สิบสี่มาใหม่เขาว่าแปลภาษาได้
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม
เออ อุ๊ย ตอนแรกผมเห็นนะผมตื่นเต้นเลยนะ
เออ
แบบโอ้
เออ
เชี่ยแม่ง น่าโดนมากเลยอะ แต่พอ
เออเมื่อกี้
นึกดูไอ้แปลภาษาแบบ real time ของมัน กูจะไปคุยกับใครวะ
เออปกติก็ไม่ได้ปกติคุยกับแค่คนไทยเนี่ยแหละมึงใช่ไหม
<chuckles> เออ <chuckles> คือเพื่อนฝรั่งก็มีนะแชตเอาได้ <chuckles>
วิจัดแขก เออ เออ นานๆคุยทีช่างมันเถอะใช่ไหม
เออ
เออพี่เซเลนสกี้เอ้ยฮามาสจะโทรมาไหมก็ไม่โทรมาอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรช่างมันเออเอาไว้ก่อน
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ดีนะนึกได้ก่อน
งั้น
เออ
งั้นเวลาการฉุกเฉินแน่นอนกว่าจะกันครบกว่าจะลงทุนได้อาจจะใช้เวลานานก็กันเลยพี่กันมั่งลงทุนไปมั่งไม่เป็นไรได้ได้นะครับแต่ว่าต้องพยายามตั้งเป้ากันเงินฉุกเฉินให้ครบโดยเร็วที่สุดนะครับนั้นคีย์สำคัญเรามาสรุปแบบนี้นะมนุษย์เงินเดือนวัยสามสิบ
ครับ
แผนการลงทุนควรเป็นไงข้อแรกก่อนหาเป้าหมายหาไลฟ์สไตล์ในชีวิตให้เจอก่อน
อืม
สองไอ้ไลฟ์สไตล์ที่ว่าเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่คำนวณได้ได้สามค่อยมาหาสินทรัพย์จัดที่ลงทุนว่าอะไรที่สอดคล้องหาสินทรัพย์หาความรู้ที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ด้วยนะเช่นต้องรู้ธรรมชาติสินทรัพย์ว่าไอ้เช่นหุ้นเป็นยังไงกองทุนรวมเป็นยังไงกองทุนรวมหุ้นคือธรรมชาติมันจะเจออะไรบ้างคริปโตต้องเจออะไรบ้างทองคำจะเจออะไรบ้างปัจจัยอะไรบ้างที่จะลงทุนในพวกนี้หาความรู้ก่อนแล้วถ้าใครไม่รู้จะต้องเริ่มต้นหาความรู้เรื่องทางการเงินกันยังไงเรามีจัดกันเป็นประจำทุกๆเดือนครับอย่างเดือนถ้าเดือนกุมภานะใครดูคลิปนี้ทันกุมภานะวันที่สิบเจ็ดกุมภาเราก็จัดกันที่ไหนนะพี่นิก
สิบเจ็ด กุมภานี้จัดกันที่ แมคโดนัลด์ Paseo Town นะครับ ก็คือไอ้ Paseo Town ที่มีศูนย์เทสลานั่นแหละครับ รามคำแหง
เออครับเวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่าใช้จ่ายแค่คนละ พันห้าร้อย เองครับ
คนละพันห้าสามชั่วโมงนะครับมีเอกสารมีเวิร์กช็อปให้ทำกันเลยในการวางแผนการเงินคือออกไปเนี่ยหลายๆคนก็พอรู้เลยว่าต้องทำยังไงกับตัวเองในเรื่องทางการเงินโดยค่าใช้จ่ายนี้นะครับเป็นทั้งเข้าประชุมอาหารเครื่องดื่มไม่อั้นเอามาทานในห้องได้เลยครับ
อืม ก็คือมาฟังไปแล้วก็กินไปครับจอย ๆ
อ่านะครับและอีกวันหนึ่งถ้าไม่ถนัดมาในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเลิกงานเย็นนะครับมีที่แมคโดนัลด์กลาเฮาส์รัชดานะครับหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ
ใช่ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะครับเริ่มต้นวางแผนการเงินเจ็ดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกหลังจากนั้นจะได้ไม่ต้องแก้กันให้ยุ่งเหยิงในเวลาต่อมานะครับเพื่อนๆแล้วครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วแผนการเงินตัวเองเริ่มต้นจะวางที่อะไรดีลงทุนก่อนบริหารความเสี่ยงก่อนเงินฉุกเฉินก่อนดีทำอะไรไปแล้วบ้างในตอนนี้ลองแชร์มาดูครับขอบคุณที่ท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือแชร์ไปเยอะๆนะครับ หรือส่งไปให้เพื่อนคุณดูก็ได้
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ